มันมีความหมายแตกต่างครับถูกต้องถูกต้องโอ้โหเชอรี่เก่งมาก ไข่ไก่มันคือไข่ที่ไก่ทอดมาแต่ไก่ไข่คือไก่กำลังทอดไข่อยู่ได้เอาละครับเมื่อกี้ ไก่ไข่ไก่ไข่ใช่ไหมครับไก่ไข่ไข่อะไรครับ ไข่แดงแดงอะไรครับ
แดงแจ๊
แดงแจ๊ดโอ้โห แจ๊ดอะไรครับ
แจ๊จ้า
แจ๊ดจ๊าดมีด้วยเหรอครับเอาให้มีความหมาย
ไม่มีความหมายค่ะจ้าไม่มี
เอาแจ๊ดอะไรแจ๊ดอะไรแจ๊ดอะไร แจ๊ด เอาให้มีความหมายเอาให้มีความหมายแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด แจ๊ดอะไรนะครับอุ้ยแจ๊ดจี๊ดมีด้วยเหรอครับคุณผู้ชมครับ
ไม่มีค่ะ
แจ๊ดจี๊ด
เจ๊จ๋า
เชอรี่แจ๊ดจี๊ด
ภาษาไทยไม่เคยเรียนมา
แจ๊ดจี๊ดเอายอมแพ้ไหมแจ๊ดอะไรจะยอมแพ้ไหม
เจ๊จ๋า
เอามาอีก
พี่ไทย
แจ๊ดแจ๋มีไหมแจ๊ดแจ๋ โอ้เดี๋ยวครับน้องอาย confirm ว่าแจ๊ดแจ๋มีเอาละครับแจ๋อะไรครับผม
เจ๋แว็กค่ะ
โอ้ เอ้ยเดี๋ยวแจ๊ดแจ๋อันนี้แจ๋แวบคณะกรรมการครับแจ๋แวบ
แต่แบบมีความหมายว่าแบบเวลาแฟดนะคะปึ๊บแบบเนี้ย
เดี๋ยวคือเวลาคนถ่ายกล้องมาแล้วมีแฟลชปุ๊บแจ๋แวบแจ๋แวบ
เป็นคำพูดค่ะ
คณะกรรมการครับผ่านหรือเปล่าครับแจ๋แวบผ่านโอ้โหเอาละครับแจ๋แวบแวบอะไรครับ
แวบ
แวบว้าวไม่ได้คนโคราชมีแต่คำแปลกๆเลยแวบว้าวมาอีกแล้วเดี๋ยวครับแวบว้าวมีไหมครับคณะกรรมการ แวบ เดี๋ยวรอคณะกรรมการของนี้ตัดสินก่อนแวบว้าว แวบว้าวแวบแล้วหายตัวได้ไหมครับ แวบว้าว เอ้ากรรมการบอกว่าได้งั้นเล่นต่อแวบว้าวว้าวเลยครับ
วาวี
โอ้ เอาละ วาวี่นี่คือมีเลยใช่ไหม
วาวีมีค่ะ
คือคำนี้ความหมายของคนโคราชคือ
ดื่มน้ำแล้วแบบแซ่บก็วาวี
เอาต่อเล่นต่องานเนี้ยวี่อะไร วี่
วีแมว
แววได้แววอะไรครับแววอะไร
แมวอยู่
แวววี่แวว
แมว แมววาวค่ะ
แวววาววาวอะไรครับ
วาว
โอ้แวววับวับวาววาววับแววแวววี่วี่อะไรเนี่ยอยู่คนนี้ตลอดเอาวาวเลยครับ
วาววาว
วาววับวับอะไรครับ เฮ้ย ไม่ได้ ใช้คำว่าอะไร
ว่า
แบบว่า
ค่ะ
มันมีด้วยเหรอครับ
เวลาเจอคนเรา
คณะกรรมการครับแบบว่าผ่านว่าอะไรครับ
ว่าแล้ว
ว่าแล้วแล้วอะไรครับ
แล้วไง
แล้วแต่ แต่อะไรครับแต่อะไรครับ เร็ว
แต่ว่า
ห้ามซ้ำเลยนะ
แต่ว่า ว
ไม่เอาไม่เอาแต่แล้วแล้วแต่ว่าแล้วว่าแล้วแต่แต่ว่า
กติกาหน่อยกติกาหน่อย
เดี๋ยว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 
บอกกติกาก่อนนะครับ ขอเล่นแค่สองคนตรงนี้นะครับ ข้างล่างอย่าตะโกนคำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไม่จบครับผมเอาให้แค่สองคนเล่นนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่อะไรครับเมื่อกี้แกพูดคำว่า
แล้วแต่
แล้วแต่แต่อะไรครับ
แต่ก่อน
แต่ก่อนก่อนเลยครับ
ก่อนตาย
ก่อนตายเหรอ เดี๋ยวดิก่อนตายตายเลยครับ
ตายเลย
ตายเลยเลยเลยครับ
เลยบ้าน
เลยบ้านเลยครับ บ้านฉันเลยครับ
บ้านฉัน ฉันตาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซ้ำ ตายไปแล้วตายเล่นไปแล้ว
ตายไปแล้ว ฉันตายค่ะตาย
ก็ตายไปแล้วคำว่าตายไปแล้วเดี๋ยว
เอาใหม่ได้ไหมคะ
แกก็ฉันตายนี่ก็ตายแล้ว
จบแล้วหนูแพ้
ฉันอะไรเอาพี่หลงให้อากาศฉัน
ฉันอะไรฉันสวย
ฉันสวยสวยเลยครับ
สวยใส
สวยใสใสเลยครับ
ใส่วิก
เดี๋ยวก็แม่เปล่าแล้ว
ได้แล้ว
ใส่วิบวิบอะไรครับ
วิบวิว
ไม่เอาวิววิวไปแล้ววิววิวหนึ่งสองสามวิบวิบหนึ่งวิบสอง
ได้ไหมคะ วิบว้าววิบ
ว้าวไปแล้วด้วยเล่นไปหลายทีแล้วไม่ว้าววิบ
วิบสามค่ะชนะวิบวับ
วิบอะไร วิบวับก็ไปแล้ววิบวับวิบวับวิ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 บวับนับหนึ่งวิบวับได้ไหมครับ
วิบ สาม
วิปครีมวิปครีมได้วิปครีมอ่ะโอเคให้กาดวิปครีมครีมอะไรครับ
ครีมนม
ครีมนมนมอะไรครับ
นมบูด
นมบูดบูดอะไรครับ
บูดเหม็น
บูดเหม็นได้เหม็นอะไรครับ
เหม็นที่
เหม็นขี้ หนักเรื่อยหนักเรื่อยเหม็น เหม็นตอนนี้ไปถึงเหม็นเหม็นในนั้นแล้วเหม็นขี้ขี้อะไรครับ
ที่กู
ขี้กูกูเลยครับ หนึ่ง สองกูงงงงอะไรครับ หนึ่ง สอง
งงแล้ว
เว้ยงงแล้วงงแล้ว งงนับหนึ่งงงนับสอง
งงมาก
งงมากมากมายมายมากมากแล้วเดี๋ยวแกก็กลับมาที่งงอีก
งงเวอร์
อะไรนะครับ
งงเวอร์
งงเวอร์ได้ งงเวอร์เวอร์อะไรครับ
เวอร์ไป
เวอร์ไปไปไหนครับ
ไปเมือง
ไปเมืองเมืองอะไรครับ
เมืองเก่า
เมืองเก่าก่อนเลยครับ
เก่าแก่
แก่อะไรครับ
แก่
นับหนึ่งนับสอง
แก่
นับ
เท่าแก่เท่า
เอาแก่เท่ายังได้อยู่เท่าเลยครับอย่าเท่าแก่นะถ้าเท่าแก่ตบหัวเลยเท่าเลยครับอย่า
เท่าทานค่ะ
เท่าทานโอ้ต่อครับทานนะครับ
ทานดำ
ทานดำดำเลยครับ
ดำเวอร์โอ๊ยดำเวอร์
นี่ดำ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 
ดำปี
ปีเอาละปีเลยครับหนึ่งครับปีน้ำหนึ่งปีน้ำสอง
ปี
ปีอะไรนะ ไม่ได้ไม่ได้ดำปีน้ำหนึ่งดำปีน้ำสองดำปีเชอรี่เลยครับ
แต่ว่าขอบอกว่าแมตช์นี้นะครับสูสีเรามีรางวัลปลอบ